สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็เดี๋ยวน่าจะกำลังทยอยเข้ามานะครับคุณสุภัตตาทักมาคนแรกนะครับสวัสดีนะครับก็วันนี้นะครับเหมือนรายการเช้านะครับพบกับพี่กบเช่นเคยแต่ว่าเดี๋ยวเรารีวิวตลาดกันนะครับในช่วงเช้าที่เราบอกให้ <coughs> ระมัดระวังนะให้ <coughs> สั่งถอยทับใช่ไหมพี่กบเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
สั่งถอยทับเลยไม่
ดีนะ <coughs> พี่กบให้ไว้ประมาณ126050แถวๆนี้นะครับซึ่งก็ลงมาเฉียดๆเลยนะพี่กบ ที่ <laughs> พี่กบให้ไว้เมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ปิดช่วงเช้าลงไป 20 จุดนะครับ 1267 นะครับแล้วก็
ครับ
แน่นอนว่าเดลต้าถ้าลงเยอะๆเงี้ยเดลต้าจะเป็นตัวนำลงอยู่ละก็คือ 10 จุดนะครับตรงนี้
ครับ
เป็น Impact นะครับที่เหลือเนี่ยอีก 10 จุดก็จะเป็นหุ้นตัวอื่นนะครับก็ถือว่าเยอะนะ ถึงแม้จะเอาเดลต้าออกนะครับถ้าดูรายกลุ่มเนี่ยก็ลงกันเป็นกลุ่มใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับไม่จะเป็นตัวอย่างอิเล็กทรอนิกส์แน่นอนเดลต้าแต่พลังงานเนี่ยก็ลงมาด้วยนะประมาณกระทบตลาดไป2จุดนะครับ ICT ขนส่งพวกเนี้ยนะครับ commerce ลงมาหมดเลยนะครับแล้วก็กระจายตัวในหลายๆกลุ่มนะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มที่ขึ้นเองนะครับถ้าสังเกตดูมันจะเป็นหุ้นแบบเหมือนเฉพาะตัวละนะครับอาจจะมีเรื่องงบดีอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ตลาดอาจจะยังไม่ได้คาดหวังมากแล้วก็กลับมาเล่นนะหลายๆตัวนะครับอย่าง TOA อย่างเงี้ยที่มันหายจากหน้าจอไปนานนะครับก็เริ่มกลับมาละหรือบางตัวตัวเล็กๆแบบ SISB อย่างเงี้ยหรือว่า SPRC ที่โมเมนตัมมันยังได้ต่อนะครับหลังจากวันก่อนบอทก็ดันขึ้นมาประมาณสัก 40% ในแง่ของ volume trade นะครับส่วนหุ้นที่ลงเยอะๆนะครับเมื่อเช้าที่มีคนถามก็เราก็เตือนไปนะพี่กบไอ้ตัวการบินไทยอย่างเงี้ยนะครับนอกจากเดลต้าเนี่ยนะฮะการบินไทยเนี่ยก็ปรากฏว่าขึ้นไปแป๊บหนึ่งนะครับสุดท้ายก็ ลงมานะครับประมาณสัก 3% นะครับซึ่งก็ใกล้ๆจุดที่จะเป็นจุดต้นทุนที่ต่ำที่สุดของคนที่เล่นรอบใหม่แล้วนะครับก็ใกล้ๆแล้วนะครับแล้วก็ พวกกัฟอะไรพวกนี้ก็ลง CPX ก็ลงต่อนะครับนอกจากกลุ่มนี้นะครับถ้าไปสังเกตดูอย่าง MTC ที่ลงวันก่อนก็ยังลงต่อนะครับถ้าเห็นไม่ทันเนี่ยก็เรียกว่าหนาวกันนะพี่กบนะอันนี้เป็นภาพโดยรวมนะสรุปว่าพี่กบก็เลยให้หัวข้อเป็นว่าไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับดังนั้นเราก็เลยถอยมาก่อนนะครับซึ่งตอนนี้หลายๆตัวก็ไม่ค่อยไหวนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยไหวเลยครับพี่กบอารมณ์แบบนี้มันยังไงดีครับพี่
ไม่ไหว ตามหัวข้อเลยนะครับ ก็คือไม่ไหวก็อย่าไปฝืน แต่ขอบคุณนะครับ
ครับ
ถึงวันศุกร์แล้วนะครับ
อืม
Thank God Friday สักทีนะ เพราะว่า
<chuckles>
เหนื่อยเหลือเกินอาทิตย์นี้นะครับ
อาทิตย์นี้
บวกนิดนึงก็ลง แต่ลงในที่นี้เนี่ยนะครับ อย่างที่เราเห็นกันออกอาการมาตั้งแต่เมื่อตอนกลางสัปดาห์ นะครับ แล้วผมก็อย่างที่กล่าวไว้อยู่แล้วนะฮะว่า ตลาดแบบนี้เนี่ยเราควรจะหนีไปทางไอ้พวกตัวที่เป็นอย่าง Structure Note ถือเอาดอกเบี้ย
ครับ
นะ แล้วก็ต่อราคาในการซื้อนะครับ เพราะว่าจะไปซื้อทันทีอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยง
อืม
นะที่จะมีโอกาสติดหุ้นหรือว่าขาดทุนในระยะสั้น นะครับ ก็เลยหลบไปในผลิตภัณฑ์แบบนั้นนะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเอามาโยงครับว่า คือตลาดโอเคเป็นขาลง ตอนนี้นะครับในสัปดาห์ที่เป็นขาลงชัดมาก
อืม
เราก็มีผลิตภัณฑ์มาตอบโจทย์นะครับ กับในเรื่องของการที่จะใช้ในตัวของFCN Structure Note
ครับ
บริหารพอร์ตนะของนักลงทุนไปเพื่อที่จะรับดอกเบี้ยรับปันผลมาในระหว่างที่เราขอต่อราคาในการซื้อหุ้น
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยเราต่อราคาแล้วเนี่ยนะครับ ต่อไปต่อมาเนี่ยรู้สึกเขาจะลดราคาลงมาให้เรื่อยๆ
อืม
นะก็ต้องทำใจนะครับ แล้วก็ออกอาการมาอันที่หนึ่งก็คือเห็นละ risk กับ reward ในตลาดเรื่องไม่คุ้ม
ครับ
อย่างที่เราคุยกับคุณไนซ์คุยกับ นักวิเคราะห์กันทุกวัน
ครับ
นะเราก็จะเห็นครับว่าเวลากำไรดีหุ้นบวกให้ก็ประมาณ
อืม
4-5% นะครับประเดี๋ยวประดาวเนี่ยก็ลงมาอีกแล้ว
อืม ครับ
บางตัวนะครับหุ้นกำไรดีอย่าง MTC นะแต่เปิดหน้าไพ่มาเนี่ยคือลงอยู่ขาเดียว
อืม ครับ
นะแล้วเพื่อนลอกการบ้านเนี่ยเพื่อนส่งการบ้านมาลงตามไปด้วยอย่างตัวสวัสดิ์อย่างเงี้ยนะครับทั้งที่จริงๆงบก็ดี
อืม
ถัดมาเนี่ยงบไม่ดีไม่ต้องพูดถึงนะครับหนักมากไม่ว่าจะเป็นอย่างฮาน่าจิ้มไปโดนทุกตัว
ครับ เอาตัวไหนดีครับ มันเยอะเยอะมากเลย <chuckles>
จิ้มไปโดนทุกตัว
ใช่
นะครับโดนทุกตัวอันเนี้ยก็คงกลับมาตั้งหลักกันใหม่อีกทีหนึ่งในเวลาขึ้นบันไดแต่เวลาลงนี่อย่างกับบันจี้จัมป์นะครับ
ครับ ลงบันจี้จัมป์ไม่ใช่ลงลิฟต์เลยนะ <chuckles> แต่บันจี้จัมป์ต้องเด้งกลับนะพี่เบ
ไม่ใช่ลงลิฟต์ด้วยแต่ประเด็น ใช่ผมมองเนี่ยเดี๋ยวต้องมีเด้งกลับแต่ว่าไม่รู้นะว่าจะเด้งยังไงนะหรือ
อ๋อ ครับ
สลิงขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ
หนักนะฮะแล้วมี CPX อย่างเงี้ยนะฮะก็ออกอาการเหมือนกัน
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยคืองบผิดคาด
อืม
ราคาก็ลงเวลาลงเขาลงเนี่ยลงกันเป็น 10% แต่ว่าเวลาที่หุ้นกำไรดีบวกให้เนี่ยมีอยู่ตัวเดียวที่บวกให้คือ SPRC
อืม
นะฮะแต่ที่เหลือเนี่ยลงกงลงกันก็ไม่ได้บวกให้มาก
ครับ
ขอแค่ไม่ลงก็บุญละ
อืม
นะครับก็ต้องขอขอบคุณเขาที่เขาแค่ไม่ลง
แค่ไม่ขายให้ก็โอเคละ
ใช่เพราะฉะนั้นคือจำนวนหุ้นลบอะเยอะมากกว่าจำนวนหุ้นบวกถ้าเล่นแบบนี้ต่อไปถึงสัปดาห์หน้านะครับถอยมาตั้งรับกันเถอะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสาร์อาทิตย์นี้เคลียร์หัวให้โล่งๆนะครับแล้วก็ทำใจ
ครับ อืม
กับตลาดหุ้นโลกตลาดหุ้นไทย นะเรื่องงบการเงินดูไว้เพื่อที่จะไปดักสำหรับในตัวของการประชุมแล้วก็การอัปเกรดในอนาคต
ครับ
หรือหุ้นที่มันมี catalyst ที่มันรออยู่แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลุยกันอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับตอนนี้ก็เป็นโหมดของการถอยลงมาตั้งหลักใหม่ แล้วก็ค่อยมาเลือกหุ้นในการซื้อหรือว่ารับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นไปตามโมเมนตัมของตลาดที่เราเห็นแล้วเราก็ออกพอมันออกอาการเราก็เตือนมานะครับไม่กล้าที่จะบูล้างผลาญละอันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มตลาดครับถามว่า
อืม อืม
เกิดอะไรขึ้นผมถามคุณไนท์กับทั้งอาทิตย์นี้เห็นอะไรบ้างที่เป็นข่าวด้านลบไหม
อืมจริงๆมันก็ไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้นไหมพี่กบมันอารมณ์แบบว่าเอ้ยมันอันนี้มันลบเหรออ่ะลบก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่ คือพอลงหุ้นลงคนก็พยายามหาข่าวลบเข้ามาหรือไปโทษอะไรก็ได้1
<laughs> ครับ
2 3 4
พยายามหานะ
เขาเรียกว่าฝรั่งเรียกว่าเป็นหา
อืม
execution
อืม
นะว่าตัวเองไม่ผิดหรอกนะแต่ว่าไปหาคนอื่นที่มันเป็นแพะไป
ครับ
เราก็มองนะฮะว่า ต่างประเทศเอาเข้าจริงก็ไม่ได้มีประเด็นอะไร
อืม
นะครับ government shutdown หรือว่าหน่วยงานรัฐบาลก็กลับมาเปิดผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเรื่องดอกเบี้ยของเฟดนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยพอรัฐบาลก็เริ่มกลับมาทำงานก็จะมีตัวเลขทยอยประกาศ
อืม ครับ
นะคนก็จะมีความกลัวเอาไว้ก่อนนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวตัวเลขออกมาแล้วจะมีผลทำให้
อืม
เฟดเปลี่ยนใจไหมในเรื่องของการดำเนินนโยบายผ่อนคลายอันนี้อาจจะเป็นข้ออ้างอันหนึ่งนะครับในการขายหุ้น อาจจะกลับมาเข้มงวดหรือเปล่านะซึ่งตรงนี้ผมตอบได้เลยว่านโยบายไม่เปลี่ยนไปจากเดิม
ครับ อืม
นะครับหนึ่งก็คือการยุติโครงการ QT เริ่ม1ธันวา เหมือนเดิม นะครับการจะลดดอกเบี้ยหรือไม่ลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาไม่ใช่นัยยะละ
ครับ
นัยยะมันอยู่ที่ว่าปีหน้ายังไงก็มีลงต่อได้อีก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไอ้เรื่องที่แบบหน่วยงานรัฐบาลอเมริกากลับมาเปิดแล้วเดี๋ยวตัวเลขจะมีผล
อืม
มาที่ตัวของเฟด ไม่น่าจะมีนัยยะอะไรนะครับแต่ว่าหุ้นมันก็ถึงเวลา ต่างประเทศลงมาก่อนนะครับแล้วก็ทำให้หุ้นเทคหุ้น
หาเรื่องลง
AI ทั้งหลายในต่างประเทศ ก็ทิ้งดิ่งกันลงมาไล่มาตั้งแต่นะครับ NASDAQ
อืม
Kospi หรือว่าเกาหลีใต้
อืม
ก็จะมี
อันนี้ลงลงหนักด้วยไหมวันเนี้ย
นิเคอิหนัก 3% เงี้ยแต่ดูนะฮะเขาลงมาหนักคือลงมาจากข้างบน
ครับ
เราอะน่าอิจฉาอยู่เนี่ยคืออย่างหุ้นไทยเนี่ยนะครับเนี่ยเขาลงมาจากข้างบนสมควรจะลงแต่เราดูอย่างนี้ลงมาจากข้างบนนะ
อ่าเราก็ลงจากข้างบนพี่ถ้าพี่ซูมไง
แต่เราลองย้อนกลับไปสัก3
<laughs>
ปีฮะเอาให้ใกล้เหมือนเขาอ่ะ
อ่า เนี่ย
โอ้โหเรายังห่างไกล
หมดเทียบเลยนะ
เรายังห่างไกลอีกเยอะเลยครับกับยอดด้านบน
อ่าเนี่ย เทียบ เอา S&P ก็ได้นะพี่อ่ะปุ๊บเนี่ย <laughs> ภาพคนละแบบใช่ไหม
คนละแบบคนละแบบเนี่ยเขาขึ้นกันมาแล้วเขาก็เริ่มมีการ
อ่า
collect เอาล่ะเราต้องโดนหางเลขอยู่แล้วครับ
ครับ
อันนี้ต้องบอกเลยว่าเวลามีทอร์นาโดเข้ามีพายุเข้าเราต้องโดน
อืม
ไม่มากก็น้อยแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าหุ้นของเขาเนี่ยเกาหลีใต้นี่ชัดเจนเลย
โอ้โห
น่าอิจฉามากตั้งแต่เขาจับ hot sell ได้เขาเคลียร์หลังบ้านเขาเรียบร้อยนี่
ครับ เขาคงยังไม่ได้เครียดมากมั้งแต่ส่วนเราก็คงไม่เครียดเหมือนกันชิน
เออ ชิ ชินแล้วก็ไม่เป็นไรครับก็ค่อยๆว่ากันไปทีละ step ละกันก็อ่ะ
ครับ
เราไล่กันมาเนี่ยมันลงมาด้วยอะไรก็หนึ่งก็คือผมว่าหุ้นเรามีความเปราะบาง
ครับ
นะครับมีความเปราะบางในที่นี้คือ ไม่รู้ล่ะนะว่าอะไรเข้ามาเป็นข้ออ้างในการขายมันลงมาก่อนแต่ลงเนี่ยข้อดีคือเราไม่ได้ลงมาจากข้างบนเหมือนคนอื่นเขาอันนี้สิ่งที่ผมอยากจะย้ำนะครับว่าลงไม่ต้องกลัว
อืม ครับ อ่ะ
แต่ให้ตั้งหลักตั้งสติ
อืม
นะแล้วเราจะมาดูกันว่าเราจะช้อนอะไร
อืม
คือคนอื่นเขาลงแบบมีความน่ากลัวเหมือนกันแอบน่ากลัวเล็กๆนะถ้าเขาลงมาอาจจะแรงแรงกว่าเรานะแต่เราก็คือลงมาจนชินละนะครับผมว่าเราก็คงจะรับได้นะในระดับหนึ่งครับการปรับฐานลงมาก็เลยประเมินเบื้องต้น
อืม อืม ครับ
นะครับถ้าหนึ่งไม่มีปัจจัยอะไรในต่างประเทศที่เป็นด้านลบ
ครับ
ใหม่ๆสองงบการเงินเราออกมาเรียบร้อยแล้วจบเรียบร้อยไม่ต้องมานั่งลุ้นละงบดีงบแย่ นะครับ ผมก็เลยประเมินว่าด้วย2เรื่องเนี่ยทั้งในและต่างประเทศนะหุ้นไทยเนี่ยอาทิตย์หน้าต้องตั้งหลักตรงนี้ให้ได้ 1,250 1,260 นะครับถ้าหลุด เราจะเสียหายไม่เยอะ เพราะว่าเรากระชับพอร์ตรอเอาไว้แล้ว
อืม ครับ
แต่ถ้าไม่หลุด
นี้เส้นนี้
แล้วตั้งหลักได้ไอ้เงินที่ผมกำขึ้นมาเอาไว้ตรงนี้ผมพร้อมที่จะลุยทันที
อืม
นะครับว่าจะเลือกซื้ออะไรแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราวางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วเราวางกลยุทธ์เอาไว้แล้ว
อืม
นะครับว่าเราเก็บเงินสดเข้ามาแล้วรอนะครับจังหวะให้ตลาดมันเริ่มนิ่ง อย่างที่บอกหนึ่งถ้าผิดขึ้นมาหลุด 1,250 เราเสียหายไม่เยอะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดไม่หลุดเราตั้งหลักได้เราจะกลับมาเลือกหุ้นซื้อกันอีกทีหนึ่ง นะอันนี้ก็มองเผื่อเอาไว้2ทางแล้วกันครับเผื่อเหลือเผื่อขาดเพราะว่าอะไรใดๆก็เกิดขึ้นได้สำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับเขาลงกันเราอาจจะบวกสวนก็ได้
อืม
เพราะว่าเขาลงไปจากข้างบนกันนะครับเราก็ยังอยู่ประมาณสักครึ่งทางจาก 1,600 ลงมา 1,100 ตอนนี้ 1,300 เนี่ยครึ่งทางพอดี
ครับ อืม
นะแต่คนอื่นเขานิวไฮ
อืม
พูดแล้วก็น้อยใจ
คุณสมบัติแล้วอยู่บอกว่าเราลงจาก เราขึ้นจากชั้นใต้ดินไปชั้นหนึ่งแล้วเราก็ตกมาชั้นใต้ดินอีกแต่เขาขึ้นไปยอดหอคอยละ
ครับ
<laughs> ไปตก
เพราะฉะนั้นเขาตกมาเขาเจ็บหนักกว่าเรา
อ่า
อ๋อแต่ก็ไม่แน่นะเราก็ถือว่าเจ็บเหมือนกัน
เออแต่ก็เจ็บเหมือนกันนะ <laughs> แต่เขาได้ถึงหอคอยแล้วนะพี่
แต่คนอื่นเขาตกเขาจะเจ็บหนักเราก็เจ็บเหมือนกัน เขาถึงกันหมดละแต่เรายังก้มเตี้ยมืออยู่แถวนี้
<laughs> ได้ ได้ครับโดยภาพรวมนะครับก็บ่ายนี้ก็คงต้องห้ามหลุดแต่แถวนี้นะพี่กบก็คงไม่ได้คาดหวังว่า
ห้ามไม่ได้
rebound ไหม
ห้ามไม่ได้หรอกถ้ามันจะหลุดแต่ผมเขาเรียกว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดเราไว้แล้วอะเรากันกระสุนไว้รอแล้วนะครับเรากระชับพอร์ตออกมาเราลดหุ้นลงมาเพราะฉะนั้นถ้ามันจะลงปล่อยมันลงไปครับเดลต้าจะลงมาแล้ว80ปล่อยมันลงไปครับ
<laughs> ครับ อืม ครับ อืม
เราไม่มีหุ้นพวกนี้อยู่เราไม่ต้องไปนั่งกังวลกับมันครับ
ครับอย่างเดลต้าตอนนี้มันมาทดสอบค่าเฉลี่ยใหม่อีกแล้วพี่กบประมาณเส้นตัว25วันเนี่ยอย่างเงี้ยมีสุ่มเสี่ยงไหมฮะ
เสี่ยง
เพราะว่าตัวเกาหลีไต้หวันพวกนี้ก็ลงหมดเหมือนกันนะ
ใช่ เพราะว่าหุ้น tech หุ้น AI อะไรอย่างเงี้ยก็ลงกันหมดตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาเขียนแล้วก็ส่งเอาข้อความจากบลูมเบิร์กมาส่งต่อๆกันละ
อืม อ๋อ
นะครับเรื่อง
ไดเลมม่า
ปล่อยเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาย้อนกลับไปอย่างตอนปี 2008 2009 อ่ะนะครับคือมันเกิดมาจาก
อืม
ราคาอสังหามันเป็นฟองสบู่โดนตีฟองขึ้นไปเยอะๆนะครับแล้วคนเนี่ยจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นว่าแบบไม่มีตังค์ผ่อนไม่มีตังค์จ่ายนะแต่พอมันพังลงมาเนี่ยนะครับก็กลายเป็นเงื่อนไขที่ทำให้คนไม่มีตังค์ไปผ่อนต่อจ่ายต่อมันก็เลยเป็นฟองสบู่
ครับ อืม อืม ครับ
รอบนี้คนเขาก็เอามามองกันในมุมที่ว่าเนี่ยทุกคนไปขยาย ชิปชิ้นส่วนแล้วก็มีการลงทุนนะครับในส่วนที่มันเกี่ยวเนื่องกับ
อืม
AI ทั้งหลายแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจมันขยายตัวแบบมันไม่จริง
ครับ
ไอ้ลูกโป่งลูกนี้มันก็เลยเปรียบเสมือนกับราคาอสังหาริมทรัพย์ในสมัยเมื่อปี
อืม
2008 นะฮะเขาก็เลยเขียนบทความออกมากันในนี้ผมเอาบทความเล่าให้ฟังแล้วกัน
ครับ ครับ
นะว่าตอนนี้คนก็ไปกู้เงินแล้วก็ลงทุนแล้วก็กำไรหุ้นนะครับเทคในต่างประเทศเยอะมาก
อืม
นะแล้วก็พอมีกำไรกันเยอะๆเนี่ยก็คือมันถูกตีโป่งขึ้นไปถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะครับมันคอลแลบลงมาเหมือนกับราคาบ้าน นะฮะจากมาด้วย มาจิ้นหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมันมีอนุพันธ์ที่มันไปแฝงอยู่แล้วมันเกิด โดนสะกิดแตกลงมาเนี่ย มันจะรันลงมาถึงข้างล่างก็คือคนที่ไปกู้เอาไว้จะไม่มีตังค์ไปจ่ายแล้วเมื่อไหร่สถาบันการเงินหยุดให้เงิน
อืม
เพื่อเอาไปตีฟองพวกนี้นะครับมันจะเกิดภาพเหมือนกับปี 2008 2009 นี่คือสิ่งที่เขาเขียนออกมานะอันนี้เป็นบทความสามารถไปหาอ่านได้ทั่วไปอยู่แล้วครับแต่ถามว่าเราก็เล่นกันแบบระมัดระวัง
ครับ
นะครับผมเราก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญในตลาดต่างประเทศไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญหุ้นเทคหุ้น AI นะครับแต่เราก็มองกันว่าประเทศไทยเราเองเนี่ย นะเราอาจจะไม่ได้เป็นฟองสบู่ขนาดนั้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปมีหุ้นอะไรที่มันเชื่อมโยงคาบเกี่ยวกันมากนะครับถ้ามันเกิดอะไรเกิดขึ้นผมว่าเราน่าจะตั้งรับอยู่เพราะส่วนใหญ่เราก็จะเป็นหุ้นโลกเก่าหุ้นที่มันจับต้องได้สินค้าโภคภัณฑ์ทั่วๆไปหมูเห็ดเป็ดไก่อาหารการกิน
ครับ
นะครับค้าปลีกธุรกิจ consumption นะเพราะฉะนั้นผมว่าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยผมว่าเราน่าจะพอเอาตัวรอดได้
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับแล้วเขาก็พูดกันเยอะมากเราก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ไม่ได้บอกว่าให้ต้อง
อืม
แบบเลิกไปเลยอะไรขนาดนั้นแต่
อืม
ให้รู้ไว้แล้วก็ให้ระวังก็พอครับแต่ถ้าเราดูในบริบทหุ้นไทยผมว่าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับไม่น่าจะแย่มากเพราะว่าหนึ่งบอกมาแล้วย้ำอีกครั้งนะครับ
ครับ
ผมพาออกไปพากระชับพอร์ตไปเราไม่บู๊นะเรา tone down การเก็บหุ้นลงมาสักพักหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ยึดกลยุทธ์ตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับ
ครับ
เราจะได้รอดได้เวลาที่หุ้นมันตกลงมาแล้วถ้าเกิดไม่ได้มีอะไรทุกอย่างมันเคลียร์จบขึ้นลมสงบเราก็จะกลับมาเล่นหุ้นหาหุ้นเล่นกันใหม่
ได้ครับมันก็จะมีจังหวะเทรดอยู่นะพี่กบในการเล่นนะครับทีนี้มีคนถามมาว่าไอตัวอย่างตัวLT
ครับ
วันนี้ไม่ค่อยลงเลยพี่กบคิดว่ามันยังไหวอยู่ไหมตัวเนี้ย
อย่าไปแช่งมันสิ
เนี่ยเห็นทักมาสองคนไอ้ยสองรอบแล้วทางคุณธนบดีนะครับ
อันนี้มีอยู่ในพอร์ตเราด้วยนะครับก็ผมก็ยังมองว่า
อืม
กัดฟันถือทนไปดูอีกสักระยะหนึ่งเพราะว่าผมมองไปข้างหน้าอีก2อาทิตย์3อาทิตย์เราเห็นว่ามันมีปัจจัยที่มันจะเป็น catalyst เป็นตัวที่มันเร่งราคาได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นขอถือลุ้นนะก็ประมาณตรงแถวแถวนี้เนี่ยนะครับถ้าไม่หลุด40ลงมา
ครับ
ยังสบายใจได้ครับถือไปฮะเหลียงเลี้ยงเชงซิมไม่ต้องกังวลนะแต่ถ้าหลุด
อืม
อันนั้นก็เตรียมตัวเหมือนกัน
อืม
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตั้งตัวตั้งสติเอาไว้ให้ดีถ้ามันหลุด
ครับ
trailing ลงมา40อันนั้น
อืม
เผ่นกันให้หมดนะครับแล้วรอดูจังหวะกันใหม่อีกทีหนึ่งแต่ถ้ายังประคับประคองตรงนี้ได้กัดฟันถือต่อไปก่อนย่อลงมาแถว41บาทตรงนี้นะครับเป็นแนวรับแรก นะก็คือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ที่พี่เอกก็บอกมาเสมอว่าปีนี้แม่นยำและตอนนี้ก็กำลังทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์
ครับ อืม
ก็คือ40 41
ก็คือมองตามเส้นค่าเฉลี่ยได้เลยสำหรับ
ใช่ครับ
indicator สำหรับปีนี้นะครับที่มันเหมือนพูฟออกมาแล้วมีการ track กันไปแล้วนะครับAOT แล้วก็มีการบินไทยการบินไทยเนี่ยใกล้ใกล้แล้วนะพี่กบนะแต่อันนี้ก็เตือนมาละ
ครับ ตรงเนี้ย
8.55แล้วครับ <laughs> ต่ำสุด
8 บาทเนี่ยระวัง นะครับวันนี้
อืม
8.8 ละนะไม่ใช่11
อืม
11ไอ้นี่88นี่ 8.8 ว่าถ้าหลุดลงมาเนี่ยนะ8บาทเอาไม่อยู่
<laughs> อืม
อันเนี้ยน่าจะมีไหลลง
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะไปลามไปถึง BBL กรุงไทยด้วย นะเพราะว่าคนก็จะไปนึกกันอีกแล้วอ้าวถือหุ้นอยู่
อืม อ๋อถือหุ้นเยอะ สุด
Mark to market อ้าวเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
KTB อีก อ่า
ผมก็เลยบอกครับว่าแบงก์รอบนี้ ขึ้นมายังไงก็ขายแข็งกว่าตลาดยังไงก็ขายไปทำกำไรไว้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวมีจังหวะในการซื้อใหม่แน่ไม่ต้องห่วง
อืมเดือนหน้าจะมีปันผลไหมครับทุกเดือนธันวาอ๋อน่าจะไม่มีไหมส่วนใหญ่น่าจะไปจ่ายอีกทีประมาณ กุมภาไหมพี่
หุ้นแต่ละตัวหุ้นบางตัวอาจจะมีปันผลพิเศษ
ปันผล อืม
นะครับแต่แบงก์เองก็น่าจะหมดแล้วล่ะ
ครับ
แต่ถ้าอย่าง CRC อย่างเงี้ยจะมีปันผลพิเศษ
อ่าอันนี้มีพิเศษ
เมื่อเช้าเราก็มีนักวิเคราะห์เราก็ชี้นำไปเรียบร้อย
70ตังค์
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารอให้ราคามันขึ้นลงสงบก่อน
ครับ
แล้วผมก็จะมาเล็งหุ้นประเภทแบบนี้เอาไว้ละครับ
ครับโอเคแล้วก็มีคุยเข้ามามีตัว TLI เป็นไงบ้างครับนี่
ประกันชีวิตนะก็ถ้าสนใจจะเก็งกำไรในหุ้นตัวนี้เนี่ยนะครับให้เล่นอยู่ในกรอบ
อืม
นะก็เราจะเห็นฮะ9.50 บาท แล้วก็ไม่หลุด
ครับ
ข้างบนก็10.50 บาท11 บาท ก็ไม่เคยผ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงจะเล่นกับกรอบตรงนี้ไปอีกสักระยะใหญ่ๆแล้วเพราะฉะนั้นแถวนี้10
อืม
บาท นะครับ9.50 บาทคือ downside นะแล้วก็ด้านบนก็คือ11
อืม
บาท ถ้าดูจาก risk กับ reward เนี่ยผมว่าข้างล่างประมาณ50 ตังค์ข้างบนบาทหนึ่ง
ครับ
รอย่อลงมานิดนึงผมอาจจะเข้าไปเก็งกำไรครับ
กลายเป็นดูเป็นหุ้นพักเงินไปเลยไหมพี่กบแบบ
ใช่ครับ
<laughs> กลายเป็นเวลาตลาดไม่ดีตัวนี้ไม่ก็ไม่ค่อยลงนะครับ โอเคนะครับคุณ อาจารย์บดีบอกว่าหมายถึงตัว AOT ใช่ไหมครับว่าเดือนธันวาเนี่ยปกติจะมีถ้าดูจากสถิตินะครับคืองบเขาปิดไม่เหมือนเพื่อนนะถ้า AOT อ่ะถ้าดูสถิติจะมีทุกเดือนธันวานะครับผมว่าน่าจะมีเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับ เป็นไปได้ว่ามีครับเพราะว่าเขาจะ
อ่า
ตอนที่ปิดงบไปตอนเนี้ยเดือนกันยาเนี่ยเขาคือง
งบปี
บปี
อ่า
พองบปีเสร็จอาจจะมีผลระหว่างกาลครับ
ใช่ครับแล้วเขาก็น่าจะประกาศคืองบมันจะออกน่าจะวันที่21นะครับงบ LT จะออกสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็เป็นงบปีด้วยแล้วก็น่าจะประกาศปันผลไปด้วยก็น่าจะรู้ตอนนั้นพร้อมกันนะครับ
ครับ เป็นงบปีครับ ใช่ครับ
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับ โอเคอ่ะ AOT จบไปแล้ว TI จบไปแล้วนะครับ มีคุยเรื่อง Tencent เข้ามาพี่โกจะลองดูหุ้นสองเส้น
ได้ครับก็ ผมว่าอาจจะดูเป็นกราฟแต่ว่าถ้ายังไงเนี่ยวันหนึ่งที่ผมคิดว่าหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันเป็น
Tencent อ่า
timing ที่น่าเล่นละ คือจะสังเกตนะครับว่าอาทิตย์นี้เราก็เชิญคุณ ผลิตภัณฑ์คุณปั้นที่มาดูผลิตภัณฑ์พวก FCN สำหรับบ้านเราอะคือตลาดมันหมดๆแบบนี้เราก็หลบไปอย่างนั้นก่อน
ครับ
แล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยไอ้พวกต่างประเทศมันมีการเขาเรียกว่า panic sell ลงมาแล้วมันลงมาจนได้ที่ เราก็คงจะมาลุยพวกผลิตภัณฑ์ประเภทนี้กันอีกรอบหนึ่งเราอาจจะเชิญผู้เชี่ยวชาญแต่ที่เป็นเรื่องของการลงทุนในหุ้นต่างประเทศมาร่วมพูดคุยกันว่าจังหวะนั้นน่าซื้อไหมแต่ถ้าผมดูในมุมของผมเองจังหวะเนี้ยผมไม่ค่อยกล้าบูเหมือนกัน
อืม
นะผมก็จะไม่ค่อยแบบ ไปบู๊อะไรมากหุ้นในต่างประเทศเราก็อาจจะดูแล้วก็ตั้งหลักครับนะแถวสัก6
ครับ อืม
บาทลงมาเนี่ยเป็นรับ
ครับ
ในตัวของDR บน Tencent
ประมาณ6 บาทตรงไหนใช่ไหมฮะตัว DR Tencent นะ
แล้วก็ค่อยรับตรงนั้นกันใหม่ครับส่วนการเล่น rebound ก็ ผมยังเชื่อว่าไม่มี high ใหม่ในระยะสั้น
อืม โอเคนะครับน่าจะต้องรอก่อนนะรอย่อก่อนนะครับสำหรับตัว Tencent นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับที่เหลือก็เดี๋ยวให้พี่กกหาหุ้นให้แล้วกันว่าจะไปพักที่ไหนดี <laughs> หรือว่าจะพักที่เงินสดดี
ถึงเงินสด ถึงเงินสดครับเสาร์อาทิตย์นะกำเงินสดไว้ก่อนครับแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยตลาดเริ่มตั้งหลักได้เมื่อไหร่
อ่า ครับ
แล้วพี่เอกเนี่ยมาดูแนวรับกันว่าตรงกันไหมแถว
อืม
1,250 1,260 นะฮะแล้วควอนเนี่ยทางพี่เอกพี่เมย์พี่ตุ๊ว่ายังไงเนี่ย
ครับประมาณ 50เหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิด
ผมว่า เราถ้า ทุกคนฟันธงตรงกันเนี่ยผมว่าเราก็จะกลับมาดูกันละนะครับว่าเราจะหาหุ้นอะไรมาสำหรับในการเสริมในการเล่น
อืม ครับ
สำหรับรอบหน้ากันแต่ผมมองว่ารอบนี้ยังไงก็คือ มันออกอาการมาแล้วนะครับยังไงก็ต้องปล่อยให้มันลงมาจนขึ้นลมสงบไปก่อน นะเราพอผ่านไม่ได้เราค่อยว่ากันตอนนี้อย่าเพิ่งรีบสวนครับ
ครับเมื่อเช้าเรามีคุยเรื่องกลุ่ม ICT ไปนะครับแล้ววันนี้ Advance ก็เริ่มออกอาการไม่ค่อยดีแล้วนะพี่กบเนี่ยนะครับอย่างทูเนี้ยที่เราเคยแนะนำกันมาเนี่ยใครยังไม่ล็อกกำไรเนี่ยพี่กบมองว่าต้องล็อกเลยไหมมันจะตามกันไหม
ก็เริ่มออกอาการ ยังทันครับ ยังล็อกกำไรได้ทันเป็นถ้าเราซื้อมา11บาทอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าล็อกกำไรไว้เถอะนะถ้าซื้อมา12บาท ผมว่าแถวนี้ก็ยังมากก็ขายไปเสียค่าคอม นะครับอย่าเพิ่งไปลุ้นว่ามันจะมีนิวไฮใหม่
อืม ครับ
นะเพราะว่า ไล่เลียงด้วย logic ของผมนะครับด้วยประสบการณ์หนึ่งก็คือข่าวดีออก อันที่หนึ่งนะงบกำไรดีเกินคาดราคาหุ้นเล่นให้ประมาณ 3-4 วันทำการ
อืม
อันที่สองคือปันผลระหว่างกาลซึ่งทูแทบไม่เคยมีมาก่อน
อืม
นะแต่ราคาหุ้นอันเนี้ยพอออกมาแล้วหุ้นเริ่มไม่รับข่าวอย่างเงี้ยมันเป็นอาการที่ผมคิดว่า ไม่น่าเก็งกำไรต่อละไม่น่าเล่นรอบต่อนะครับมันควรจะต้องพัก
ครับ โอเคนะครับก็น่าคือ Advance เนี่ยเริ่มนำมาแล้วนะครับ True ก็ไม่ได้มีอะไรต่างมากนะในช่วงนี้น่าจะคล้ายๆกัน
อันที่สอง ใช่ครับนั่นคือเรื่องของกลยุทธ์อันที่สองถ้าเราดูกันในแง่ของเทคนิคเนี่ย นะครับพี่เอกก็จะดูให้เสมอเสมอ volume
อ่า
เนี่ย volume หายไปเลยนะครับตั้งแต่วันที่เล่นเล่นกันมา
ครับ
อันที่หนึ่งอันที่สอง ความตึงตัวของราคาหุ้นผ่าน
อืม
ไอตัว indicator ที่เรียกว่ามันค่อนข้าง overbought ซื้อมากเกินไป นะครับอย่างเงี้ยไอ้
อืม
modify อยู่กรอบบนอย่างเงี้ยไม่น่าเล่นด้วยครับ
ครับ
มีความเสี่ยงในการพักฐานสูง
อืมได้ครับอ่ะก็อันนี้สองกลุ่มนะครับตัว ICT สองตัวเนี้นะครับก็อาจจะทยอยล็อกกำไรไปนะครับก็อย่าเสียดายนะพี่กบถ้าใครติดอยู่ข้างบนแล้วมันไม่ขึ้นต่อนะไม่อาจจะไม่ต้องเสียดายขนาดนั้นครับ
ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้เรามาไล่ดูหุ้นที่พี่กบแนะนำเมื่อเช้าโมเมนตัมยังดีอยู่นะครับตัวไทยออยล์
ก็อย่าไปทักมันเยอะ ให้มันยืนแค่นี้พอละ
อย่าไปทักอย่าไปสะกิดเยอะใช่ไหมเดี๋ยวบอทเห็น
นะครับ ให้มันยืนอยู่แค่นี้พอละ
ได้ครับเดี๋ยวดูเผื่อสายซิ่งก่อน TOA เมื่อเช้ามันมี volume เข้ามาแล้วก็ราคาหุ้นเด้งด้วยแต่ว่าก็ไม่ผ่าน200วันนะพี่กบคิดว่ามันจะทะลุได้ไหมฮะ
ครับ ไม่น่าจะทะลุครับคือถ้าออกมาแล้วมันจะทะลุเนี่ยแท่งเขียววันนี้ต้องเต็มแท่งไม่ใช่มีไส้แท่งเทียนแบบนี้
อืม แสดงว่ามีคนเริ่มขายแล้ว
ใช่ครับ
อ่าโอเคนะครับ
แล้วไส้แท่งเทียนอยู่ข้างบนเนี่ย ตามภาษาเทคนิคก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
ครับ
อืมได้ครับอ่ะมีให้อีกสักตัวไหมพี่กบ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะไม่
ตอนนี้ถ้าเจอสองตัวแนะนำก็คง
ไม่ค่อยอยากขาย
<laughs> ตัวใครกับตัวมัน
<laughs> อ่ะ search ยังไงดีเนี่ยเออเพราะว่าต่างประเทศก็ไม่มีในประเทศก็ไม่มีตอนเนี้ย
นะฮะตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน
<laughs> ครับกลายเป็นไม่มีสักอันเลย
ต่างประเทศระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าในประเทศเนี่ยผมมองอยู่เหมือนกันว่าหุ้นอย่างไทยออยล์อย่างเงี้ยถามว่าทำไมยังกล้าที่จะถือก็เพราะว่า
เออ
Price to book มัน4 0.4 0.5 เท่าปันผล5% กว่าอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับเราก็โฮหุ้นประเภทนี้เอาไว้ก่อน
อืม
นะครับเป็นตัวแทนในการถือเงินสดก็ได้ นะแล้วก็อย่างตัวไทยออยล์มีอะไรอีกอะที่เข้าข่ายปันผลประเภทแบบเนี้ย
อืม ครับ
จริงๆอย่างไอ้พวกตัวปตทผมว่ามันก็เข้าเกณฑ์
อืม ครับ
นะครับ ก็ play safe เอาไว้ประมาณนี้ก่อน
อืมจริงๆจริงๆ
นะฮะอย่าเพิ่งผีผลามเข้าไป
ปตทนี่มันลงมาระดับนี้ยิวประมาณสัก
เยอะแล้วล่ะ
7% 7% ประมาณเนี้ย
น่าจะ 7%แล้วครับ
ซึ่งปกติเขาจะชอบเล่นอยู่บนยิว7%นะพี่บอก
ใช่ก็พิมพ์ได้เลยดู
ตัวนี้อาจจะพักได้เลย
historical dividend ได้เลยก็เป็นปตท
อืม
underscore
ครับ
DLY เงี้ย
อ่า
D YLD ไม่ D
ครับ
อย่างเงี้ย 7% แล้ว
อืม
นะครับราคามันก็ไม่น่าจะมีความเสี่ยงมากกว่าตรงนี้
ครับ
นะเคยขึ้นไปสูงสุดโน่นนะฮะผลตอบแทนจากเงินปันผลก็อยู่ที่ 7% กว่า
อืม
แต่ว่ามันเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 7%
อันนี้มันผิดปกติมันเหมือนช่วงราคาลงผิดปกตินะครับแต่เหมือนกับว่าถ้าช่วง sideway เนี่ยคนมันก็จะเล่นไม่ได้ไม่ต่ำไปกว่านี้นะครับ
ใช่ ก็ตรงนี้ ไม่ได้ใช่ราคาหุ้นไม่ต่ำกว่าตรงนี้มาก
ใช่ที่เหลือมันเป็นช่วง XD นะครับมันก็เลยกลายเป็นราคาหุ้นก็เลยขึ้นมาอยู่ก็เลยลงครับโอเคปตทอาจจะเป็นที่พักเงินได้บ้างนะครับเป็นหนึ่งตัวเมื่อเช้ามันมีตัวหนึ่งที่งบออกมาแล้วก็จริงๆก็ in line นะก็ตามคาดดีตามคาดแล้วเป็น top picker ก็คือตัว CPN นะครับ
ครับ
ราคาเหมือนลงมาก่อนไม่หมดแล้วก็ไล่กลับขึ้นมาเนี่ย
ให้เลือกระหว่าง CRC กับ CPN ผมเลือก CRC จดชื่อหุ้นเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอเก็งกำไร
ครับคู่นี้นะ CRC เนี่ยนะครับลงมาอยู่ข้างล่าง
ครับ ใช่แล้วรอเก็งกำไรกับเขา
อืมได้ครับ CRC ก็จะมีเนี่ยแหละอาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็จะมีเรื่อง คุยเรื่องอิตาลีจบปุ๊บ
ขายใช่ธุรกิจที่อิตาลีลุ้นปันผลพิเศษเพราะมีกระแสเงินสดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็70ตังค์เนี่ยบวกเข้าไปก็เกือบ20บาทพอดี
ใช่ครับน่าลุ้นกว่า
<laughs> อย่างน้อยก็ลุ้นเด้งกลับไป20แล้วมีโมเมนตัมต่อนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับน่าจะคำถามน่าจะประมาณนี้นะครับพี่กบครบถ้วนละนะครับ
ใช่ครับเรื่องปกติครับหุ้นตกคำถามก็จะให้
ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วเหมือนกัน
ก็ทำใจครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะเราเตือนไว้แล้วแล้วเราก็เตรียมแผนรับมือเอาไว้เรียบร้อยนะครับผมถือเงินสดเพิ่มขึ้นเพราะเห็นหุ้นมันออกอาการมาตั้งแต่เมื่ออังคารแล้วพุธเนี่ยมายืนยันภาพพฤหัสเนี่ยใช่ใช่ใช่เลยพอมาวันศุกร์เนี่ยตามคาดนะครับมันก็ปล่อยให้มันไหลลงไปจนสุดก่อนแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าว่ากันใหม่
<laughs> อ่ะ ครับ อืม อืม
ครับ
มีประเด็นอะไรไหมพี่กบอาทิตย์หน้าคร่าวๆถ้าพอนึกออก
ที่ต้องดูก็มี MSCI Rebalance วันที่ 24 นะครับอาจจะ
อืม
ไม่ใช่อาทิตย์หน้าเป๊ะๆนะ
อืม
มันก็จะมีหุ้นอย่างวินอย่างเงี้ยนะครับอันนี้อยู่ในเป้าที่เขาบอกว่าน่าจะโดนลดน้ำหนักแต่ผมว่าหุ้นแบงก์ก็ไม่รอดแต่เพราะว่าหุ้นเราเคยมีอยู่30กว่าตัว34เกือบ40ตัวไหลลงมาจนเหลือ19ตัวน้ำหนักยังไงก็หายไปเพราะฉะนั้นมันจะโดนทอนแน่ๆนะครับหุ้นแบงก์เอ่ยที่อยู่ใน
24 ครับ อืม อืม
MSCI เนี่ยโดนทอนแน่หุ้นกราฟอย่างเงี้ยอยู่ใน MSCI โดนทอนแน่ๆ
ครับ
มินนี่ตกเป็นเป้าอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องนี้ที่ต้องตาม ส่วนเรื่องอื่นๆผมว่าไม่น่าจะมีประเด็นงบรอให้หมดก่อนนะครับส่วนน้ำท่วม
อืม
พีคไปแล้วครับ น้ำหนุนมาไม่มีแล้วแล้วก็ไม่มีพายุมาเติมใหม่ครับทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีอาจจะเป็นแค่เขาเรียกว่า
ระบาย
น้ำขังรอระบาย
ใช่ <laughs> รอระบายอย่างเดียวแหละ
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่คงไม่ได้ท่วมในพื้นที่ที่เป็นเศรษฐกิจเขตเศรษฐกิจชั้นในนิคมอุตสาหกรรมสำคัญ
ครับ
นะครับไม่ต้องกังวลครับแล้วเมื่อวานเนี่ยเราเพิ่งจะมีเหตุอะไรนะสัมภาษณ์พิเศษไป
เป็นอีเวนต์ใช่ครับ
นะอันนี้ผมว่าสบายใจได้ครับ
สัมมนา อืมได้ครับอ่ะโอเควันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
ครับ
หวังว่าบรรยากาศจะดีขึ้นนะพี่กบสำหรับสัปดาห์หน้านะ
ก็ควรจะดีขึ้นเพราะว่าช่วง Thanksgiving Day ปลายปลายพฤศจิละ
ครับ
นะครับฝรั่งไป holiday กันเนี่ยเดือนหน้า
ครับ
ผมว่าเราก็จะเล่นกันเองนี่แหละครับกองทุนกับพี่ไทยนี่แหละน่าจะเอาอยู่แล้วนะครับไม่มีฝรั่งมาขายรับล่าง
อืม ครับ
net short อยู่ในวันหรือเปิด short เพิ่มเพื่อไปม้วนลงมาผมว่าพอทุกอย่างมันล้างไพ่เคลียร์หมด น่าจะเป็นเดือนที่ดีนะครับแต่เดือนนี้ก็ฝ่ามรสุมไปให้ได้ก่อนแล้วรอให้ลงมาจนถึงจุดที่น่าซื้อ
ครับ อืม
แล้วเราจะมาหาหุ้นเก็บกัน
ครับหวังว่าบอทจะมีวันหยุดด้วยนะ <laughs> เราจะได้เลิกกัน
มีเขาก็ต้องมีมั่งแหละครับ
เออ
เพราะทำกำไรจนเหนื่อยแล้วครับนั่งนับตังค์ไม่ทันแล้วก็เล่นกับขาลง
เออ เออเขาน่าจะนับสักเขาน่าจะพักให้เราสัก 2เดือนนะ
เพราะว่า เพราะอะไรคุณไนท์ผมสังเกตมาไอ้ปริมาณการเปิด
ครับ
short อะมันมาเพิ่มขึ้นยังไงก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้
เออ
เนี่ยที่ผมให้ดูไปเมื่อวันอังคารวันพุธที่พูดถึงเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นสัญญาณอันหนึ่งที่เห็นอาการมันออกมาแล้วแล้วผมก็ต้องเตือนครับ
ครับ อืมได้ครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันจันทร์นะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับ BOS Daily อีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสัปดาห์นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ